せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ท่านและข้าวาสนาผูกพัน บทที่ 29 องค์ชายสี่ฉีเสวียนจิ้งเดินออกมาจนพ้นตำหนักใหญ่ พอผ่านเขตตำหนักเย็นซึ่งร้างผู้คน ร่างสูงที่เดินงอตัวด้วยท่าทางอ่อนแอ จึงกลับมายืดกายตรงสง่า เอ่ยออกมาเสียงเรียบ ออกมาเถอะ จางเข่อซิงซึ่งถูกจับได้เผยกายออกจากที่ซ่อน ดวงตาขี้เล่นเผยแววระมัดระวัง องค์ชายสี่ช่างต่างจากคำร่ำลือ ไม่ทราบว่าท่านรู้ตัวตนของข้าตั้งแต่เมื่อใด เขาเดินทางไปที่ใดย่อมไม่หลงเหลือร่องรอยให้ตรวจพบ ยิ่งฝีมือการปลอมตัวและเสียงที่สมบูรณ์แบบ ยากที่คนจะจับได้ อีกฝ่ายกลับออกมาเบี่ยงเบนความสนใจถูกเวลา ทั้งยังรู้ตัวว่าเขาแอบตามอยู่ ไม่ธรรมดา ตั้งแต่ที่เจ้าแอบปีนหลังคาตำหนักแล้ว แอบดูข้าอาบน้ำกระมัง องค์ชายสี่ไพร่มือไว้ด้านหลัง หันกลับมามองชายหนุ่มร่างโปร่งในชุดนางกำนันด้วยรอยยิ้มสุภาพนุ่มนวล เมื่อตัวตนถูกเปิดเผย จึงไม่ต้องเสแสร้งอีกต่อไป จางเข่อซิงเลยถามออกไป แล้วเหตุใดท่านจึงไม่เปิดโปงข้า เหตุใดข้าต้องทำเช่นนั้นล่ะ ฉีเสวียนจิ้งเลิกคิ้ว จางเข่อซิงทำหน้าเหมือนกับเจอคำถามโง่เง่า เพราะข้าคือศัตรูของฮ่องเต้ อ๋อ แทนที่อีกฝ่ายจะทำท่าคิดได้ กลับเพียงส่งเสียงในลำคอเบาๆ ไม่เอ่ยอันใดอีก จางเข่อซิงหรี่ตา พยายามค้นหาความจริงในดวงตาอีกฝ่าย กลับไม่สามารถอ่านออกแม้แต่น้อย ดูท่าฮ่องเต้หน้าโง่จะไม่ได้มีลูกโง่เช่นบิดาเสมอไป เวลาผันผ่านไปอย่างรวดเร็ว จากฤดูใบไม้ผลิเริ่มเข้าสู่ฤดูร้อน ต้นเฟิงต่างผลิใบเขียวขจีทั่วหุบเขา ดอกไม้หลากสีสันชูช่อ เรียกเหล่าผีเสื้อมาดอมดมความสดใส แม้อากาศภายนอกจะร้อนขึ้น แต่เพราะวังแห่งนี้สร้างขึ้นจากหยก ที่นอกจากจะงดงามแล้ว ความเย็นจากเนื้อหยกยังช่วยให้อากาศในตำหนักเย็นสบาย ไม่ร้อนจนเกินไป บนศาลาหกเหลี่ยมหน้าตำหนัก สายลมจากยอดเขาพัดผ่านทำให้อากาศไม่อบอ้าว กลางศาลาปูด้วยเบาะหนานุ่ม คลุมทับด้วยผ้าแพรลื่นเย็นสบาย มีหมอนอิงวางอยู่รายรอบ กลางเบาะมีร่างอุ้ยอ้ายของนายหญิงเพียงหนึ่งเดียวแห่งหุบเขาโลหิต นอนขดกายพักผ่อนอยู่ เพราะเป็นช่วงเวลานอนกลางวันของนายหญิง บรรยากาศโดยรอบจึงสงบเงียบไร้เสียงรบกวน เนื่องจากอายุครรภ์เข้าเดือนที่ 8 หน้าท้องใหญ่โตจนไม่สะดวกในการเดินทางบ่อยๆ ไปเสวี่ยเหมยเลยมักใช้เวลาอยู่แต่ในตำหนัก ส่วนสามีคนดีดูเหมือนจะยุ่งกว่าปกติ จนไม่ค่อยมีเวลามาอยู่กับนางเช่นเมื่อก่อน พอถามอีกฝ่ายก็เพียงตอบว่ากำลังวางแผนจับหนู แม้สามีจะไม่ค่อยมีเวลาให้ แต่ก็มักจะปลีกตัวมากินอาหารกับนางเสมอ ทั้งช่วงนี้สองลูกเสือน้อยยังเริ่มรู้ความ ดิ้นตอบรับยามมารดาพูดคุยด้วยทุกครั้ง ไปเสวี่ยเหมยจึงไม่เหงามากนัก เสียงฝีเท้ามั่นคงดังขึ้นไม่ไกล ก่อนปรากฏร่างประมุขหนุ่มผู้ยิ่งใหญ่กำลังเดินมา เหล่าสาวใช้จึงถอนกายออกจากศาลา เพื่อให้ผู้เป็นนายใช้เวลาร่วมกันอย่างรู้งาน นายหญิงหลับไปนานแค่ไหนแล้ว ชายหนุ่มเอ่ยถามสาวใช้คนสนิทของภรรยาที่ยืนคำนับอยู่ด้านหน้า อาจิงค้อมกายตอบ เรียนนายท่านเกือบครบหนึ่งชั่วยามแล้วเจ้าค่ะ ตงฟางหงจิ้นพยักหน้า ก่อนจะเดินผ่านสาวใช้เข้าไป แล้วทิ้งกายนั่งลงบนเบาะนุ่ม มองดวงหน้างดงามที่ยังคงหลับสนิท เกลี่ยปลายนิ้วปัดปอยผมที่หล่นปรกหน้านางด้วยความอ่อนโยน แม้จะถึงเวลาที่ต้องปลุก แต่พอเห็นภรรยานอนหลับสบาย ประมุขหุบเขาผู้ยิ่งใหญ่ก็ไม่อยากขัดความสุข จึงปล่อยให้นอนต่ออีกสักพัก ดวงตาสีอำพันทอดมองหน้าท้องนูนเด่น ก่อนเอื้อมมือไปสัมผัสแผ่วเบา เหมือนเจ้าเสือน้อยทั้งสองจะเพิ่งตื่น จึงดิ้นทักทายเบาๆ ราวกับยังงัวเงียอยู่ เรียกรอยยิ้มเอ็นดูจากผู้เป็นบิดา ไปเสี่ยเหมยรู้สึกถึงแรงกระทุ้งหน้าท้องนูน จึงจำใจต้องตื่นขึ้นมาในที่สุด ตงฟางหงจิ้นได้ยินเสียงภรรยา ก็โน้มกายไปจุมพิตหน้าผากมนแผ่วเบา มือหนายังคงลูบหน้าท้องนูนปลอบลูกเสือทั้งสองให้สงบลง ดูเหมือนตอนนี้เจ้าตัวเล็กจะตื่นเต็มตา เลยแย่งกันทักทายบิดาไม่หยุด ไปเสี่ยเหมยขมวดคิ้วเล็กน้อย เพราะแฝดทั้งสองแย่งกันถีบท้องมารดาจนรู้สึกจุก พอมือหนาลูบปลอบอยู่ครู่หนึ่งจึงสงบลง หญิงสาวคลายคิ้วที่ขมวด แล้วผ่อนลมหายใจออกมา นับวันเจ้าลูกเสือยิ่งแรงเยอะขึ้น ไม่รู้โตขึ้นมาจะซนขนาดไหน พอลืมตาขึ้นมาเห็นสามีนั่งอยู่ข้างๆจึงขยับกายลุกขึ้นไปเอนซบอกกว้างนางเอ่ยเสียงงัวเงียด้วยท่าทางเกียจคร้าน สามีทำงานเสร็จแล้วหรือตงฟางหงจิ้นกอดร่างนุ่มนิ่มมองท่าทางง่วงงุนของภรรยาแล้วรู้สึกคันยุบยิบในอกเขี่ยปลายนิ้วกับปลายจมูกรั้นเบาๆก่อนเอ่ยถามด้วยความห่วงใย เสร็จแล้วคิดถึงภรรยาและลูกเมื่อครู่เจ้าลูกเสือดิ้นแรงมากเจ็บหรือไม่ไปเสี่ยเหมยวางมือบนหน้าท้องนูนเด่นสัมผัสถึงแรงถีบเบาๆก็ยิ้มบางด้วยแววตาอ่อนโยนตอบสามีเสียงสดใส เพียงแค่จุกเล็กน้อยลูกคงตื่นเต้นที่ท่านพ่อมาหาตงฟางหงจิ้นอุ้มภรรยาขึ้นนั่งตักวงแขนแกร่งโอบกอดจากด้านหลังให้ทั้งแม่และลูกอยู่ในอ้อมแขนแล้วเกยคางบนไหล่มน ช่วงนี้สามีมีเรื่องต้องจัดการจึงไม่ค่อยได้มาอยู่ด้วยเหงาหรือไม่ สามีทำงานเพื่อภรรยาและลูกนี่นาแม้จะคิดถึงภรรยาก็อดทนได้อีกอย่างมีเจ้าก้อนแป้งน้อยทั้งสองอยู่ด้วยภรรยาไม่เหงาเท่าไรหรอกไปเสี่ยเหมยเอนพิงอกกว้างตอบด้วยรอยยิ้มอ่อนหวานได้ยินคำตอบที่ใส่ใจของภรรยาประมุขหุบเขาจึงจุมพิษแก้มนุ่มหนักๆอย่างหมันเขี้ยวอยากกอดแน่นกว่านี้แต่ก็เกรงว่าเจ้าลูกเสือจะดิ้นประท้วงขึ้นมาอีก แต่สามีคิดถึงภรรยาและลูกมากๆเขาเอ่ยน้ำเสียงทุ้มต่ำเจือแววออดอ้อนไปเสี่ยเหมยได้ยินน้ำเสียงติดจะงองแงของสามีพลันหลุดหัวเราะเบาๆแล้วหันไปจุมพิษริมฝีปากยักษ์ที่เบะออกมาอย่างน่าเอ็นดู เหตุใดท่านพ่อถึงงองแงกว่าลูกๆอีกเล่าจุมพิษปลอบใจก็แล้วคนตัวโตด้านหลังยังไม่เลิกงองแงนางจึงเอ่ยปลอบ หากคิดถึงก็รีบทำงานให้เสร็จจะได้มาอยู่กับพวกเราแม่ลูกตงฟางหงจิ้นมองใบหน้าสดใสของภรรยาคลายวงแขนกอดนางไว้หลวมๆไว้สามีเสร็จงานจะพาภรรยาและลูกออกไปเที่ยวภรรยายังไม่เคยได้เที่ยวชมเมืองข้างล่างเลย แต่ต้องรอเจ้าก้อนแป้งทั้งสองคลอดออกมาก่อนไปเสี่ยเหมยตอบพลางลูบหน้าท้องดวงตาสีอำพันมองหน้าท้องนูนเด่นของภรรยาสัมผัสถึงความรักและความทนุถนอมในน้ำเสียงยามเอ่ยถึงลูกของพวกตนตั้งแต่ท้องนูนใหญ่จนเดินเหินลำบากตนไม่เคยได้ยินเสียงบ่นของภรรยาเลยสักครั้งเพราะใกล้คลอดเต็มที่ภรรยาเขาจึงระมัดระวังตัวเองทุกอย่างไม่แม้แต่จะก้าวออกจากตำหนักเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายใดๆต่อสองชีวิตที่กำลังจะเกิดมาชายหนุ่มกดจูบขมับคนบนตักแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความรัก ลำบากภรรยาแล้ว ไปเสี่ยเหมยย่อมเข้าใจที่อีกฝ่ายเอ่ยจึงส่ายหน้าเบาๆตอบด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เพื่อครอบครัวของเราแม้จะลำบากกว่านี้ภรรยาก็ยินดีดวงตากลมเชิดฉายประกายยามเอ่ยถึงครอบครัวแม้จะต้องลำบากในหลายๆเรื่องแต่พอนึกถึงอนาคตที่จะมีลูกเสือน้อยๆออกมาวิ่งเล่นความลำบากทั้งหลายเหมือนกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยเท่านั้นประมุขหุบเขามองใบหน้าที่ฉายแววความสุขของภรรยาความรู้สึกอ่อนโยนพลันเอ่อล้นออกมาชายหนุ่มเกิดมาเป็นบุตรชายคนเดียวของบิดาแต่บิดาผู้แข็งแกร่งไม่เคยเข้ามาใกล้ชิดสนิทสนมส่วนมารดาก็มองเขาเป็นดั่งความหวังที่จะนำพาตนไปสู่ความยิ่งใหญ่แม้จะมีคนมากมายคอยประจบเอาใจทว่าเขากลับไม่เคยสัมผัสถึงความจริงใจจากคนเหล่านั้นเลยสักครั้งนอกจากสหายในวัยเยาว์ที่กลายมาเป็นคนสนิทจนถึงปัจจุบันเขาไม่คาดหวังว่าจะมีใครที่เข้าหาตนโดยไม่มีแรงจูงใจลับหลังจนกระทั่งตอนที่สูญเสียทุกสิ่งได้พบกับความรักและการปกป้องจากภรรยาตัวน้อยหัวใจที่ปิดสนิทจึงถูกมือเล็กๆแสนบอบบางผลักให้เปิดออกทีละนิดสุดท้ายกลายเป็นว่าตนเองรับอีกฝ่ายเข้ามาในหัวใจจนไม่อาจถอนตัวได้อีกถึงไม่มีพลังเก่งกาจเหมือนมารดาของเขาหรือผู้อื่นแต่ร่างแสนบอบบางและมือเล็กๆคู่นี้กลับพร้อมที่จะปกป้องเขาและลูกอยู่เสมอชายหนุ่มได้สัมผัสกับคำว่าครอบครัวเป็นครั้งแรกกระชับกอดร่างนุ่มนิ่มที่มีอีกสองชีวิตในท้องเอาไว้ด้วยความหวงแหน ขอบคุณที่ยอมลำบากเพื่อครอบครัวเราสามีขอสัญญาจะไม่ให้ใครมาทำร้ายครอบครัวของเราได้เด็ดขาดสามชีวิตในอ้อมกอดนี้คือครอบครัวของตนชายหนุ่มจะไม่ยอมให้ใครมาทำให้ครอบครัวตนเป็นอันตรายโดยเด็ดขาดตงฟางหงจิ้นเอ่ยกับภรรยาราวคำสาบานดวงตาสีอำพันฉายแววโหดเหี้ยมยามนึกถึงอันตรายที่คิดจะแตะต้องครอบครัวแสนล้ำค่าของตน อาณาเขตสีดำหรือป่าดำเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ครอบคลุมภูเขาทั้งลูกหากมองไกลๆจะเห็นเหมือนผืนป่าทั้งหมดเป็นสีดำสนิทแต่ความจริงเกิดจากหมอกควันสีดำที่ปกคลุมผืนป่าจนมองเห็นเป็นเช่นนั้นถ้ามองใกล้ๆจะพบว่าภายในนั้นเป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์อย่างยิ่งเพราะไม่มีสัตว์หรือมนุษย์คนใดบุกรุกเข้าไปเป็นเวลาหลายร้อยปี ได้ยินว่าเคยมีคนอยากลองดีแอบเข้าไป หวังเจอขุมทรัพย์หรือพืชพันธุ์ล้ำค่า แต่ไม่เคยมีใครกลับออกมาได้เลยสักคนทำให้เชื่อว่าในนั้นยังมีปีศาจอาศัยอยู่ จากนั้นก็ไม่มีใครกล้าย่างกรายเข้าไปในอาณาเขตสีดำนั้นอีก บริเวณรอยต่อระหว่างป่าดำกับหุบเขาโลหิต ชายหนุ่มในชุดสีดำรัดกุมแต่หรูหรา ที่เอวห้อยหยกรูปพยัคฆ์สีเหลืองโดดเด่น ข้างกันมีชายวัยกลางคนสวมชุดสีขาวเรียบหรู ใบหน้าทั้งสองมีความคล้ายคลึงกันถึง6ส่วน แม้แต่สีตาที่โดดเด่น เพียงแต่ชายหนุ่มที่อ่อนวัยจะมีสีอำพันกระจ่างใสกว่าเท่านั้น ตงฟางหลี่เฉินมองประมุขหุบเขา ซึ่งมีฐานะเป็นหลานชายตนด้วยแววตาลุ่มลึก ครั้นสังเกตคนรอบกายพวกเขา ก็เปิดปากถามออกมาด้วยความแปลกใจ เหตุใดวันนี้ประมุขน้อยไม่พาคนสนิทมาด้วยเล่า อาไม่เห็นเลยสักคนตงฟางหงจิ้นละสายตาจากม่านพลังที่กั้นอาณาเขตสีดำตรงหน้า หันไปประสานสายตากับอีกฝ่าย พวกเขาต้องอยู่ดูแลภรรยาของข้าที่ตำหนัก แต่เดิมการเสริมพลังให้ม่านพลังนั้นต้องใช้เวลาถึง3วัน พอชายหนุ่มได้รับของวิเศษ พลังจึงเพิ่มพูน คาดว่าจะใช้เวลาน้อยกว่านั้นทว่าก็ไม่อาจวางใจ จึงสั่งให้ถังซีห่าวกับหลี่จินคอยดูแลภรรยาระหว่างที่ตนไม่อยู่ เป็นเช่นนั้นเอง แต่ให้คนสนิททั้งหมดอยู่เฝ้าภรรยาเช่นนี้ อาสงสัยว่าจะมีใครกล้าบุกทำร้ายหูหยินของเจ้าอย่างนั้นหรือ ท้ายประโยคเอ่ยด้วยน้ำเสียงไม่จริงจังนัก แต่พริบตาหนึ่งพลันเห็นดวงตาสีเหลืองเข้มฉายแววเย็นเยียบ ตงฟางหงจิ้นแซงทำเป็นไม่เห็นแววตานั้น เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ข้าแค่ป้องกันไว้ก่อน แล้วไม่กลัวว่าจะมีใครปองร้ายประมุขน้อยบ้างหรือ รองประมุขแซงเอ่ยอย่างเชิง มองเหล่าคนฝีมือดีเพียงหยิบมือ ที่ประมุขหุบเขาพามาด้วย ตงฟางหงจิ้นได้ยินก็กระตุกยิ้มบาง เอ่ยด้วยน้ำเสียงอวดดี ข้าก็อยากเห็นเช่นกันท่านอา ถ้าคิดว่าทำได้ล่ะนะ ตงฟางหลี่เฉินมองท่าทางอวดดีของหลานชาย หัวเราะด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล นั่นสินะ ประมุขน้อยเก่งกาจขนาดนี้ เหตุใดต้องให้อามาที่เขตป่าดำด้วยเล่า อาณาเขตสีดำเพียงเท่านี้ ลำพังแค่พลังของประมุขน้อยย่อมไม่หนักนะ รองประมุขเอ่ยถามสาเหตุที่ตนต้องเดินทางมาถึงเขตแดนป่าดำเช่นนี้ ตามกำหนดการจะต้องเป็นประมุขในแต่ละรุ่นทำการเพิ่มพลังผนึกเขตแดนแห่งนี้ เมื่อวานเขากลับได้รับแจ้งจากตำหนักลู่จิวว่าให้รองประมุขเดินทางมายังเขตป่าดำร่วมกับประมุขน้อยด้วย หรืออีกฝ่ายจะรู้อะไรมาตงฟางหงจิ้นมองท่าทางสงสัยของฝ่ายนั้นก่อนเอ่ยอธิบาย เพราะข้าไม่อยากเสียเวลากับมันมากเกินไป ไหนๆท่านอาก็อยู่ด้วย ออกมาช่วยกันจะได้เสร็จไวขึ้น สงสัยคงไม่อยากห่างภรรยานานเสียกระมัง รองประมุขได้ยินเหตุผล จึงเอ่ยหยอกหลานชายด้วยรอยยิ้ม ท่านอาย่อมรู้ใจข้าตงฟางหงจิ้นยอมรับอย่างง่ายดาย มองม่านพลังที่เริ่มบางจนเกือบปริร้าว เขายื่นมือไปถ่ายเทพลัง เพื่อเสริมความแข็งแกร่ง ไม่ยอมเสียเวลาแม้แต่น้อย ดวงตาสีเหลืองเข้มมองอีกฝ่ายที่เริ่มซ่อมแซมเขตแดน ริมฝีปากผุดยิ้มลุ่มลึก จากนั้นก็ปล่อยปราณสีทองเสริมไปยังม่านพลังตรงหน้า บรรยากาศกลับมาเงียบสงบไร้เสียงพูดคุยทว่าเมื่อใดที่จะเกิดพายุใหญ่โถมกระหน่ำคลื่นลมมักจะเงียบสงบไร้สัญญาณเตือน ตำหนักลู่จิว หลังจากประมุขผู้เป็นใหญ่เดินทางออกจากหุบเขา ก็ได้สั่งให้มีเวรยามคอยเฝ้ารอบตำหนักแน่นหนาขึ้นกว่าเดิมเป็นเท่าตัว และยังมอบหมายให้คนสนิทฝีมือดีที่สุด อยู่คุ้มครองภรรยาที่กำลังตั้งครรภ์บ่งบอกถึงความรักและหวงแหนของท่านประมุขที่มีต่อนายหญิงผู้นี้ เพราะเป็นเวลาพักผ่อนของนายหญิง ภายในตำหนักจึงเงียบสงบไร้เสียงรบกวน เหล่าสาวใช้ต่างกลับไปพักผ่อน เหลือเพียงไม่กี่คนที่คอยปรนนิบัติอยู่ด้านใน ถังซีห่าวยืนเฝ้าหน้าห้องนอนใหญ่ ด้วยใบหน้านิ่งสงบเช่นทุกครั้ง ดวงตาคมกลับคอยสังเกตความผิดปกติรอบกาย ไม่ให้หลุดลอดสายตา ตั้งแต่เช้าที่นายท่านออกเดินทาง เหตุการณ์อยู่ในความสงบเรียบร้อยดีทุกอย่างจนถึงยามค่ำคืน แต่ชายหนุ่มก็ไม่อาจวางใจ จนกว่านายท่านจะกลับมา จู่ๆองครักษ์ด้านนอกก็เดินเข้ามารายงานด้วยใบหน้าเคร่งเครียด ท่านหัวหน้า มีคนขอเข้าพบขอรับ ใครกัน หนึ่งในคนที่ตามนายท่านไปนอกหุบเขาขอรับ หลังจากองครักษ์รายงาน ก็พลันปรากฏชายในชุดเปื้อนเลือดถูกประคองเข้ามา เขาทรุดกายลงคุกเข่าบนพื้นอย่างทุลักทุเล อึก ท่านซีฮาว ดวงตาดำสนิทของถังซีฮาวเข้มขึ้น เกิดอะไรขึ้น ชายคนนั้นกระอักเลือดออกมา เงยหน้ารีบรายงานด้วยน้ำเสียงร้อนรน นายท่าน นายท่านกำลังตกอยู่ในอันตราย เมื่อได้ยินว่านายท่านตกอยู่ในอันตราย ถังซีห่าวก็เอื้อมมือไปกระชากเสื้ออีกฝ่ายขึ้น ถามด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียด นายท่านเป็นอะไร ชายโชคร้ายถูกกระชากเสื้อขึ้นจนหายใจไม่ออก พยายามเอ่ยเสียงขาดขาดหายหาย มีศัตรูบุกเข้ามาทำร้ายนายท่าน ระหว่างเสริมพลังเขตแดน พวกเราบาดเจ็บสาหัส ตายไปเกือบหมด ตอนนี้นายท่านถูกพวกมันขังไว้ในค่ายกลลับ ดวงตาดำสนิทสั่นไหว ถังซีห่าวเอ่ยพึมพำกับตนเอง เป็นไปไม่ได้ เพราะเสียงสนทนาดังเข้าไปถึงด้านใน จู่ๆประตูห้องนอนก็เปิดออก ก่อนปรากฏร่างกระหงของนายหญิงที่ยังอยู่ในชุดนอน แต่คลุมทับด้วยเสื้อคลุมตัวหนา มือเรียวประคองหน้าท้องใหญ่ของตน โดยมีสาวใช้คอยประคองด้านข้าง ใบหน้างดงามฉายแววกังวล เกิดอะไรขึ้น ถังซีห่าวและคนอื่นๆค้อมกายเคารพคนตรงหน้า นายหญิง นายหญิงแห่งหุบเขาโลหิตไม่สนใจ มองไปยังชายที่สภาพย่ำแย่บนพื้น เอ่ยถามด้วยน้ำเสียงร้อนรน ข้าถามว่าเกิดอะไรขึ้น ชายคนนั้นคุกเข่าโขกศีรษะ นายหญิง นายท่านกำลังตกอยู่ในอันตราย หากไม่รีบไปช่วย นายท่านแย่แน่ขอรับ หุบปาก คนสนิทมือขวาของท่านประมุขหันไปเอ่ยกับชายคนนั้นเสียงเย็น ก่อนจะหันไปอธิบายกับนายหญิงที่ใบหน้าเริ่มซีดเผือด เรายังไม่ได้ตรวจสอบแน่ชัด นายหญิงโปรดอย่าเพิ่งกังวล กลับเข้าไปพักด้านในเถอะขอรับ ใบหน้างดงามตอนนี้ไร้สีเลือด ไปเสวี่ยเหมยหันไปเอ่ยกับถังซีห่าวด้วยความร้อนรน สามีข้ากำลังตกอยู่ในอันตราย ข้าจะใจเย็นได้อย่างไร ถังซีห่าว เจ้าออกไปตรวจสอบด้วยตัวเองให้เร็วที่สุด แม้จะเป็นห่วงนายท่าน แต่ตนได้รับคำสั่งให้คอยปกป้องนายหญิงด้วยชีวิต ไม่อาจละทิ้งหน้าที่ไปได้ จึงปฏิเสธเสียงหนักแน่น แต่ข้าได้รับคำสั่งให้ดูแลนายหญิง นายหญิงที่ตอนนี้เป็นห่วงคนที่อยู่ข้างนอก ไม่รับฟังเหตุผลของอีกฝ่าย เอ่ยโต้ด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ แต่ตอนนี้คนที่ต้องการความช่วยเหลือคือนายท่านของเจ้า เจ้าจะปล่อยให้เขาตายเช่นนั้นหรือ ข้าไม่ได้หมายความเช่นนั้น ถังซีห่าวรู้สึกลำบากใจก่อนจะเกิดความลังเลขึ้นมา หญิงสาวเห็นท่าทีลังเลของอีกฝ่ายก็รีบเอ่ยย้ำอีกครั้ง เช่นนั้นเจ้ารีบไป ข้าจะอยู่แต่ในตำหนักไม่ออกไปไหนแน่นอน แต่ว่าถังซีห่าวมองคนที่นายท่านสั่งให้ปกป้องด้วยความกังวล นายหญิงกลับมอบหมายหน้าที่ให้เขาด้วยน้ำเสียงเด็ดขาดไม่มีการต่อรอง ช่วยนายท่านกลับมาให้ได้ ชายหนุ่มถอนหายใจก่อนจะพยักหน้าแล้วเอ่ยกำชับอีกฝ่าย ข้าจะเพิ่มเวรยามให้มากขึ้น นายหญิงโปรดรออยู่แต่ในตำหนัก ได้ ข้ารับปาก เมื่อตกลงกันได้แล้ว ถังซีห่าวจึงส่งนายหญิงกลับเข้าห้อง แล้วหันไปสั่งเพิ่มคนเฝ้ารอบตำหนักอีกเท่าตัว ก่อนจะหิ้วร่างคนเจ็บขึ้นมา เจ้าไปกับข้า ข้าหรือ จนกว่าจะตรวจสอบพบความจริงกระจ่าง เจ้าต้องไปกับข้า ชายหนุ่มมองอีกฝ่ายด้วยแววตาเย็นชา หิ้วชายเคราะห์ร้าย พุ่งกายออกจากวังหยกไป ร่างทั้งคู่หายลับไปกับความมืด มุ่งสู่อาณาเขตป่าดำ จากม่านพลังโปร่งใสที่ดูเปราะบาง ราวกับสามารถแตกร้าวได้ตลอดเวลา เมื่อได้รับพลังที่ถ่ายเทเข้าไปไม่หยุด มาเป็นเวลาเกือบ8ชั่วยาม ทำให้ม่านพลังที่ครอบคลุมผืนป่าสีดำเริ่มหนาขึ้นเรื่อยๆอย่างเห็นได้ชัด ตงฟางหลี่เฉินเหลือบมองร่างสูงในชุดดำ ชายหนุ่มยังคงถ่ายพลังเสริมเกราะสีทองเปล่งประกาย ซึ่งครอบคลุมผืนป่ามืดสนิทตรงหน้าอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เมื่อมองสายพลังสีทองเข้มข้นที่ไหลออกจากมือหลานชาย ดวงตาสีเหลืองพลันเข้มขึ้นท่ามกลางความมืด
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ